สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการบันเทิง 5 หน้าหนึ่งครับผมบอยพิษณุนิ่มสกุลครับ
บันเทิง 5 หน้าหนึ่งค่ะ และมิ้นท์มินิตาวัฒนกุลค่ะ สวัสดีอีก 177 ประเทศทั่วโลกผ่านทาง TGN ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผมแล้วก็สวัสดีสุขสันต์วันแม่ด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณแม่ทั่วประเทศไทยนะฮะทั่วโลกแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและกันมีความสุขมากๆนะฮะ
มีความสุขใช่แล้วค่ะ แล้วก็ขอให้มีเวลาได้ใช้ร่วมกันกับลูกๆด้วย
ถูกต้องนะครับ วันแม่นี้คุณได้ไป
อืม
กินข้าวอะไรกับคุณแม่หรือเปล่า
ปีนี้มิ้นคือโดยปกติมิ้นว่าถึงวัยแล้วนะที่เราจะโฟกัสไปเรื่องคือพาไปกินข้าวเนี่ยมันบ่อย แต่ถ้าเกิดว่าโฟกัสไปเรื่องที่สมควรจะเป็นกับช่วงเวลานี้จริงๆก็คือเรื่องสุขภาพ
สุขภาพพี่เพิ่งจัดโปรแกรมสุขภาพไป
ใช่ แล้วช่วงวันแม่เนี่ยมีโปรโมชั่นเยอะ
ใช่
หนูก็เคี่ยวเข็นอยู่ไปค่ะต้องไปอย่างนี้
ไปค่ะไปถ้าไปช่วงอื่นมันแพง
<laughs>
ไปช่วงวันแม่มันมีโปรโมชั่น
อ๋อจริงๆคือรักแม่แต่ต้นปีแล้วแต่รอก่อนสิงหาก่อน
ใช่แต่รอโปรโมชั่น เฮ้ยท่านผู้ชมก็ได้เช่นกันนะจริงๆบางทีไม่รู้จะซื้ออะไรคุณแม่พาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพผมว่าดี
ดีที่สุดดีที่สุดหรือว่าพาไปทำอะไรที่ดูแลสุขภาพพาไปออกกำลังกายก็ได้นะไป
ดีดีดี ถูกต้องถูกต้องอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ
วิ่งกัน เออ
ประเด็น SMS วันนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยส่งคำบอกรักคุณแม่ผ่านรายการบันเทิง5หน้า1 กัน้
ใช่แล
นะฮะที่4ใช่ป่ะ415 5555ใช่ฮะก็
ว 5555 เช่นเคย
ร่วมสนุกกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็พักผ่อนกันให้เต็มที่แต่วันนี้ผมจะไม่พาแม่ไปกินข้าว
อะไรก็ได้ ทำไมคะ
เพราะว่าโทรไปร้านไหนก็บอกเต็มหมดเลย
จริงทำให้พ่อให้แม่ทานที่บ้าน
ทำทุกวันก็ได้หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้เรากินวันแม่
เออ เออน่ารักเนาะ แล้วล้างจานด้วยไหมให้แม่ล้างด้วย
แม่ล้างส
เออแล้วน่ารักจังเลยแม่จะรู้สึกว่าเออแม่ได้ทำอะไรเพื่อลูกมีความสุข
ิ ใช่ใช่วันแม่ไง
เอาเข้าข่าวเถอะ <laughs> ส่งอะไรมาสร้างสรรค์นะคะ SMS นะคะ
อ่ะ หลังประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบนะฮะกับคู่รักนักแสดงวัยรุ่นน้องกายและชานนท์แล้วก็น้องฮารุนะฮะเมื่อวานนี้เอง11สิงหาก็ถือว่าฤกษ์ดีมากๆเข้าพิธีวิวาห์เรียบร้อยแล้วตอน
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
9:39 น.นะฮะ
อืม
มั่นพร้อมจดทะเบียนสมรสและก็ฉลองมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงเย็นนะครับ
ค่ะ
ท่ามกลางเครือญาติทั้งสองฝ่ายและเพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของสินสอดทองมั่นรวมถึงความรู้สึกเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องไปถามกายกับฮารุกัน
อืมนี
นะฮะ ขอ่โทษทีเมื่อวานมาจากโคราชไม่ทันน้องก็ส่งการ์ดมาแต่เห็นน้องก็มีความสุขพี่ก็โอเค
โชว์แหวนด้วย โธ่ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยครับผม
น่ารักมาก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่า ก็ตื่นเต้นมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับ
ของฮารุก็ตื่นเต้นเหมือนแบบพอมันเริ่มเห็นบรรยากาศเริ่มเห็นดอกไม้เริ่มเห็นห้องเพื่อนๆมามันก็รู้สึกแบบ มันตื้นตันใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เป็นฮารุสุประกอบแล้วครับ
จดแล้วค่ะ สินสอดดอกมั่น
อ๋อก็จริงจริงๆแล้ว มันก็ตามความเหมาะสมแหละของครอบครัวกายที่ให้ครอบครัวฮารุ
แหวนอันนี้
ครับ
ก
ของปล็อมทั้งนั้นนะครับ
<laughs>
<laughs>
แสนนะคะไม่เยอะมากค่ะ
เล็กลงเรื่อย
เล็กลงเรื่อยๆฮารุส่วนตัวเองไม่อยากให้มีแหวนแบบสำรองวันธรรมดาแล้วก็เป็นแหวนจริงอยากให้มันเป็นแหวนที่เราใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ย
ๆวางแผนอนาคตครอบครัวอนาคต
อนาคต
ก็ ตั้งใจทำงานอยากรวยครับ
<laughs> ก็คงใช้ชีวิตหนีไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็เรื่องน้องอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมาก็ให้ปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงทำงานในวงการไปเรื่อยๆ
ครับ ที่คิดเอาไว้นะครับคร่าวๆก็น่าจะ สองสามคนครับจริงๆผมมาบอกกับพารุตลอดเวลาว่า ไม่ว่าจะ ยังไงผมสัญญาว่าผมจะดูแลทั้งฮารุแล้วก็ครอบครัวฮารุมันเป็นหน้าที่ของผู้ชายอยู่แล้ว
คือฮารุอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยากให้พี่กายเป็นพี่กายอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องมากขึ้นไม่อยากให้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องหวานเหมือนผู้ชายคนอื่นแล้วไม่ต้องพยายามที่จะทำให้ฮารุรู้สึกแบบดีเพราะทุกวันนี้เขาก็ ทำให้เราแบบมั่นใจแล้วว่าแบบเขาดูแลเราได้
จริงๆ จริงๆ
จริงๆแล้วอีกอันหนึ่งนะครับคือน้องกายนี่น่ารักมากเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าน้องชายของน้องฮารุเนี่ยนะก็พิการด้วยนะแต่คือน้องกายเองเนี่ยจะดูแลทั้งหมดเลยทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือเขามาอยู่ที่บ้านกันเลยแหละอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบน่ารักมากขอปรบมือให้ครับ
ค่ะ น่ายินดีมากเลยนะคะยินดีด้วยนะคะ
น่ายินดีน่ารักมากน่ารักมากจริงๆนะครับ
เอาล่ะเข้าเครื่องของ ตอนนี้ต้องเรียกว่าไม่ได้เป็นสาวโสดและแต่งงานเรียบร้อยแล้วอย่างคุณแป้งอรจิรานะคะเป็นนางเอกที่บอกว่าที่ต้องบอกว่าสวนทางมากปกติเนี่ยแต่งงานแล้วเขาบอกเรตติ้งจะตกแต่ทางนี้เนี่ยละครจ่อคิวตลอดเพราะล่าสุดเนี่ยหัวใจเรือพ่วงอวสานไปแล้วรอ
ครับ
on air ใหม่กับอีกเรื่องคือเรื่องปีกมารทางช่อง5แต่ก็ไม่วายค่ะมีข่าวเมาส์ขึ้นมาในนิตยสารบันเทิงเนี่ยว่าสาวแป้งเขายังคงเป็นสาวปาร์ตี้อยู่ก็เลยทำให้แม่สามีไม่ปลื้ม
ปาร์ตี้เนี่ยก็มีบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นถามว่าทำงานบ่อยกว่าไหมทำงานบ่อยกว่า แล้วก็ เขาก็ไม่คุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คะเพราะว่าแม่ก็เห็นว่าเราตื่นเช้าไปทำงานทุกวันกลับมาหน้ามาจากกองอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็เห็นไง
ครับก็มีข่าวว่าอยากให้มีหลานเร็วๆอะไรอย่างนี้
อยากมีหลานนะท่านคงอยากให้มีอยู่แล้วทั้งคุณพ่อคุณแม่และแฟน แต่แป้งก็คือเราก็พูดตรงๆว่าถ้ามีแล้วมันก็ต้องเต็มที่ ฉะนั้นแบบถ้าตอนนี้เรายังไม่อยากเต็มที่เราก็รอไปก่อน แล้วค่อยเต็มที่ทีเดียว
พี่แป้งแผนไว้ไหมครับว่าอีกสัก
2ค่ะ2 ปี กี่คนก็ยังไม่ได้คิดค่ะ
แต่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็ได้หมด
ได้หมด
พี่แป้งก็ช่วยเคลียร์ข่าวนิดนึงว่าไม่ได้มีปัญหากับคุณแม่
ไม่ได้มีปัญหากับคุณแม่สามีค่ะรักกันดี
อ่ะข่าวต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เรื่องไม่รู้เรื่องมันใกล้เคียงกันหรือว่ามันมาผูกกันได้ไงไม่รู้โดนจนได้นะฮะ
เอาละ
ก็มาที่เรื่องของสาวสวยคนนี้ดีกว่าในตาแขกหน่อยคุณพิงกี้อยู่ดีไม่ว่าดีก็เจอกระแสคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณไงที่เข้ามาบนโลกโซเชียลเพราะว่าคนไปฟังสัมภาษณ์เจนนี่แล้วไปเสพข่าวเจนนี่แล้วเขาก็มาพาดพิงถึงพิงกี้ว่าเหนือพิงกี้ยังมีเจนนี่
ค่ะ อ้าว
โอ้ตายละงานนี้ไม่รู้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงนะฮะรวมถึงข่าวที่เมียหลวงลวงสังหารอย่างพี่ธัญญาได้นำรูปสาวคนหนึ่งที่หน้าคล้ายพิงกี้ขึ้นมาเนี่ย
ทำอะไรอยู่นะ อยู่ญี่ปุ่นมั้งคะ ก็ไม่มีคนบอกแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรอ่ะเพราะว่าเราไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะแล้วก็ไม่ได้ใส่เอาเรื่องอะไรมาใส่หูอะค่ะหนูก็เที่ยวให้สนุกดีกว่า
ได้เห็นรูปใช่ปะฮะ
ก็ มีค่ะแต่ว่าก็ ไม่ได้เรื่องของเราอะเนาะก็ปล่อยอะค่ะ
เสียใจไหมเราอยู่เฉยๆแล้วคนจับไปแบบว่าโยงประเด็น
ก็เป็นเราเป็นดาราเนาะเราก็มีประเด็นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็เอาเป็นว่าทำผลงานให้ดีที่สุดดีกว่า
ขอถามถึงข่าวหน่อยครับเจนนี่รู้ข่าวของพี่เจนนี่บ้างไหมครับ
ไม่ทราบนะคะของกี้ก็คือตัวกี้เองก็รู้เรื่องตัวเองดีกว่าแล้วก็ไม่ออกความเห็นเรื่องคนอื่นเนาะ
ที่มันมีแบบคำเมาๆกันแบบขำๆว่าเหนือพิงกี้ยังมีเจนนี่อะไรอย่างเงี้ย้
โอ ย
เราเป็นไง
รู้สึกดีไหมเนี่ย
ซีเรียส
ก็รู้สึกหนูไม่ได้ใส่ไม่ได้อ่านอะไรมากอะเพราะมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะก็เราก็อยู่เป็นกลางๆดีกว่า
พิงกี้เขาเป็นคนหูเบานะ
อ่ะทำไมอะคะ
เขาใช้ตุ่มหูเนี่ยถ่วงไว้
ตุ้มหูมันใหญ่มาก
<laughs> ตุ่มหูใหญ่มาก
ตุ้มหูตุ้มหู
ฮะ
ตุ้มหูนี่เก่ามากเอาตุ้มหูตุ้มหูเนาะ
ตุ่มหู หนักมากเลยอ่ะ
เอาล่ะก็ยังไม่จบกับข่าวพี่เจนนี่ค่ะพี่บอย
ใครเอาเครื่องเพชรทั้งตู้ไปไว้บนหู
เฮ้ยพี่บอยเอ๊ะเข้าข่าวก่อนจะบอกว่ายังไม่จบกับข่าวพี่เจนนี่คือเรื่องนี้ก็เป็นกระแสกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดคือพี่เจนนี่ออก
ใครมีความสัมพันธ์กับเจนนี่โดนถามหมด
มากล่าวทุกอย่าง ถูกล่าสุดก็เป็นหนุ่มเคนภูมิภูมินั่นเองที่ร่วมงานกันมาก็เลยมาถามกันหน่อยเพราะเจอหน้าหนุ่มเคนภูมิภูมิว่าเอ๊ะได้คุยกับพี่เจนนี่บ้างไหมเรื่องนี้ได้ทราบข่าวหรือเปล่าเพราะว่าทั้งคู่เคยสนิทกันตอนร่วมเล่นละครด้วยกัน
แรงเงาไงแล้วทำไมไม่มีใครมาถามเราบ้างอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง มิ้นเหรอคะมีแล้ว
แล้วตกลงนี่หัวใจไม่ใช่เราใช่ไหม
ไม่ใช่อย่า นี่หัวใจอีกเพลงอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ตกใจอยู่ครับ
คนละเรื่อง
ตอนแรกเคนทราบข่าวนี้มามากน้อยแค่ไหนบ้าง
<laughs> ไม่ทราบเลย ก็ทราบพร้อมทุกคนนะครับ ฮะก็ ยังเลยครับผมยังแบบไม่กล้าทักไป <laughs> ก็เดี๋ยวแบบรอให้พี่เจนนี่หายยุ่งก่อนแล้วเดี๋ยวคงทักไปอะครับผม
แล้วส่วนตัวยินดีไหมคะ
ก็ยินดีครับก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเขารักกันก็ โอเค
แล้วแรงเงาภาคสองนี้ว่าจะกระทบไหม
อันนี้เคนไม่ทราบเลยครับขอให้ไปถามแบบทางแบบพี่ๆแล้วกันฮะ
ได้ถ่ายเริ่มกันไปหรือยัง
ยังเลยครับก็อย่างที่ทุกคนรู้อาจจะแบบมีโปรเจกต์ว่าวางไว้ว่าจะถ่ายอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบครับ
แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเขามีแบบพิธีมงคลสมรสก็คือเราก็ไม่พลาดแน่นอนเนาะ
ก็คงต้องไปนะครับผมต้องไปแหละครับ
โอเคแล้วอย่างเราจะมีแบบฟ้าแลบแบบนี้บ้างไหมคะ
โอ้โหยังครับอีกประมาณ10 ปีครับ
เดี๋ยวว่าเซฟอย่าง
ฮะ10 ปีครับก็โอ้ยังผมเพิ่ง21เอง
ไม่ยังไม่มีเนาะดูแลตัวเองอย่างดี
ยังอะ ยังดูแลตัวเองดีอย่างดีครับ
มาดูอีกหนึ่งข่าวดีกว่านะข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวมือที่2มือที่3มือที่4เป็นข่าวกันอีก
ค่ะ เอาอีกแล้ว
นะฮะหลังจากที่ออกมาประกาศนะฮะว่า หลังคบกันมา2 ปีแล้วก็เลิกลากันไป
ค่ะ
กับไฮโซเซนคูหาเปรมกิจนะฮะพี่ชายไฮโซฮิมนะฮะสำหรับซูเปอร์โมเดลน้องสิไงแล้วก็มีข่าวว่า
อ่า
hurt จัดโดยถึงขนาดแบบไปรักษาแผลใจที่นิวยอร์กเลยนะ
อืม
แล้วก็ได้มีนักร้องนำวงแกสโนวาอย่างเนมเนี่ยมาเยียวยาให้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ้ยเนมเนี่ยเป็นมือที่3งานนี้เนี่ยมือที่3หรือเปล่าให้ต้องสิบอกกันดีกว่าว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะ
ก็ตอนนี้เหมือนมีความรู้สึกว่าเรียนค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่ะ
เพื่อนนี่ก็สนิทกันแค่ไหนขนาดไหนคะ
ก็ <laughs> คำถามนี้ตอบยากจัง
แสดงว่าเหมือนก็เริ่มมีใจให้แล้วนิดนึง
<laughs> ก็คุยกัน มากเป็นพิเศษอะค่ะ
เท่าที่ดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตัวเนมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาไม่มีข้อไม่ดีอะไรที่จะให้เรา ปฏิเสธอะค่ะตอนนี้ค่ะ
มีข่าวมาว่าเราเลิกกับเชนแล้ว
ใช่ค่ะสักพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าที่ไม่มีใครรู้เพราะว่าสิ ยังไม่ค่อยอยากจะออกมาประกาศว่าแบบตัวเองเลิกแบบนี้ค่ะ
สาเหตุแล้วครับ แยกทางกัน
ก็คิดว่าเรามาคุยกันดูแล้วแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆเหตุผลที่คุยกันก็ยังไม่ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะก็โอเคเป็นเพื่อนกันไปก่อนละกันก็น่าจะดีกว่า
คบกับเนมปุ๊บคนจะมองว่าเราเลิกกับเชนปุ๊บแล้วก็คบกับเนมเลย
ก็คือไม่แน่ไม่คือสิไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะมองยังไงแต่ว่าคือตัวเราเองเรารู้ตัวเองอะค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมครับวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะครับช่วงรักดอกจึงหยอกเล่นคิวจะเป็นของใครช่วงหน้าห้ามพลาดนะจ๊ะ
เออ เจอกันค่ะ
จ้า
สิ่งที่ทำทุกปีอันนี้คือทำมานานมากๆแล้วก็คือ จะมีพวงมาลัยหนึ่งพวงก็จะแบบเป็นผมหน่องพัดเนี่ยซื้อด้วยกันความจริงก็ไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากแต่ว่าเราจะไปพร้อมกันแล้วก็ไหว้แม่พร้อมกันวันแม่อะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้กะนะว่า ต้องกี่โมงบางทีก็คนเที่ยงคืนก็เอาเลยเพราะว่าต่อมาทุกคนไม่ว่างอะไรเงี้ยแต่ว่าบางปีก็จะมีของขวัญให้ด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือมีพวงมาลัยแน่นอนสุขสันต์วันแม่ครับทุกคนเลยนะครับขอให้คุณแม่ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็มีครอบครัวที่น่ารักมีคุณลูกที่น่ารักครับผมสุขสันต์วันแม่ครับ
พร้อมกัน3 4ไปดูกันค่ะรักดอกจึงหยอกเล่นค่ะ
รักดอกจึงหยอกเล่น พ่อจ๋าแม่จ๋า
จึงหยอกเล่น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียนอีกครั้งในเช้าวันจันทร์วันแม่แห่งชาติ ที่แสนสดใสสดใส รักหยอกจึงหยอกเล่น วันนี้จะจิกกัดคุณแม่ดาราครอบครัวไหนบ้าง ตามเดียนมาให้ไวๆเลยค่ะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ได้ยินเพลงนี้ที่ไร เดียนคิดถึงคิดถึงคุณแม่ เพราะฉะนั้นงานแรกของเดียนในวันนี้ เลยขอตามมาดูภารกิจของเหล่าคุณแม่ดารา บอกเลยว่ามากันเพียบ ทั้งคุณแม่นิน่า คุณแม่ซินดี้ คุณแม่นาน่า คุณแม่พอลลา และคุณแม่ฝ้าย แต่ถึงแม้จะได้ชื่อว่าเป็นคุณแม่ดารา เดียนขอ confirm ว่าแต่ละนางเป๊ะเวอร์
Only you can make all this world seem right.
แต่ดูดูไป คุณแม่นิน่าและคุณแม่ฝ้ายก็ดูจะอวบอิ่มเป็นนิดหนึ่งนะคะ ก็แหมก็มีคุณสามีมาคอยดูแลแบบระยะประชิดขนาดนี้ ก็ต้องดูอิ่มเอิบเป็นธรรมดา โดยเฉพาะสามีที่น่ารักของคุณแม่ฝ้าย อย่างพี่หนุ่มอรรถพร ที่เดียนขอให้สังเกตการแต่งตัวของคุณพ่อมือใหม่คนนี้ให้ดีๆ แหม จังไม่ทิ้งลายของผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรง แต่ที่สะดุดตาเดียนเป็นที่สุด ก็เห็นจะเป็นสายรัดอุ้มเบบีสมจริงๆที่เป็นสุดยอดคุณพ่อป้ายแดง ชวบมาต่อที่งานแต่งงานของหนุ่มสุดบ้าพลังตั๊กบริบูรณ์กับภรรยาสาวแสนสวยแอลซี่ เห็นคู่นี้แล้วทำเอาคนโสดหลายคนรวมถึงตัวเดียน อิจฉาอิจฉาก็แหมเดี๋ยวก็จุ๊บเดี๋ยวก็หอมเดี๋ยวก็จุ๊บเดี๋ยวก็หอม และเมื่อใกล้ถึงเวลางานบ่าวสาวของเราก็จูงมือกันออกมาต้อนรับแขกทั้งในและนอกวงการ อย่างเป็นกันเองเดียนย้ำเลย กันเองกันเอง อย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่า ของของน้องก็เหมือนของของพี่ ใช่ปะคะพี่น้อง เวลาหมดเห็นทีเดียนต้องขอลาไปหาคุณแม่สักหน่อย กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า แล้วตามมาดูกันสิว่าดาราคนดังคนไหนจะโดน แต่ไม่เอา ไม่เอา ไม่โกรธ เพราะว่ารักจ้า จึงหยอกเล่น
เดี๋ยวคุณโหน่งชาคุณไปยุ่งอะไรกับครอบครัวเขา
ครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน มีอย่างนี้ด้วยนะน่ารักน่ารักพี่หนุ่ม
เนียนอะเนียนมาก
นี่ตอนนี้บะหมี่โหน่งโอ้โหขายดีมากเลยนะ
อันน่ะ
เอ้ยจริงๆบะหมี่โหน่งเจออะไรที่เขียนบอกบะหมี่โหน่งรีบเข้าไปกินเลยเขาก็จะปิดละ
อ๋อ
ขายดีมากตอนนี้จะปิดตัวละ
ยังไงนะ
รีบไปกินซะก่อนที่จะไม่มี
โอเครีบๆนะคะ
เจอโอ้ตอนนี้เขาสร้างโรงงานบะหมี่ใหญ่โตแสดงความยินดีกับอนงด้วย
โอเค แล้วก็ข่าวต่อไปของหนุ่มโตโน่เดอะสตาร์นะคะก็ต้องบอกว่า
อ่ะ ฮะ ครับมีอะไรจ๊ะ
เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับหนุ่มโตโน่หรอกแต่เขาก็ต้องดึงมาเกี่ยวกัน
คุณแตงเมป่ะ
คุณแตงโม
คุณแตงโม
ทำงานหนักรับอีเวนต์เยอะด้วยช่วงนี้ทำงานหนักมากก็โหมงานหนักจนป่วยเลยเข้าโรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีการโพสต์รูปในอินสตาแกรมแบบนี้ก็เลยต้องไปถามหวานใจหนุ่มโตโน่ภาคินหน่อยว่าได้ไปเยี่ยมไปป้อนยาป้อนน้ำหรือยังนะคะพร้อมอัปเดตสถานะหน่อยว่าตอนนี้เรียกแฟนได้หรือยังคะคุณโตโน่ พูดอ่านข่าวนี้แล้วใจจะสลายมือสั่นน้ำตาจะไหล
สำหรับผมก็รู้สึกดีขึ้นนะครับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
เรียกว่าตอนนี้สถานะคือแฟนได้เลยไหม
ไม่จำเป็นหรอกครับแล้วแต่พวกพี่จะเรียกเลยครับ
แฟนก็ได้
แล้วแต่เลยครับผมเพราะว่าผมก็บอกว่าผมคุยแล้วก็เป็นคนเดียวที่ผมคุยเป็นคนเดียวที่ ผมควรให้เกียรติเขานะครับ
บอกตอนนี้เขาไม่สบายเลย
ก็คงลุยงานหนักครับ
ส่งยายัง
อะไรนะครับ
ส่งยา
ไม่ได้ส่งยาหรอกครับครับก็แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สบายหรืออะไรเราก็ พาไปได้ถ้าเรามีเวลา
ตอนนี้อาการเป็นยังไง
ก็ดีขึ้นนะครับก็ ละครรู้สึกว่าจะเบาลงแล้วเพราะว่าเริ่มปิดไปแล้ว ครับ แน่นอนนะก็คงเป็นอย่างนั้นเราทำงาน7วันเขาก็ทำงาน7วันแล้วเขาเป็นผู้หญิงด้วย ก็คงจะ ก็เป็นห่วง
เราเองให้กำลังใจหรือว่ายังไงบ้างคะดูแลยังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจครับตามทั่วไปนะครับ
ขออนุญาตไปข่าวเร็วนิดนึงนะฮะเพราะเยอะเหลือเกินนะฮะมาที่อีกหนึ่งสาวดีกว่าคนนี้ก็ถือว่ามีงานอีเวนต์เยอะมาก
ใช่แล้ว
นะฮะสำหรับคุณแพนเค้กเขมนิจนะฮะล่าสุดเนี่ยผู้ใหญ่ต้องสั่งเบรกงานเลยนะ
ยังไงคะ
เพราะว่าต้องเหมือนต้องรับละครไงนะและมีอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย <laughs> ชีวิตตกอับจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
ใครเขียน
คิดอะไรก็ไม่รู้และอีกข่าวหนึ่งก็บอกว่าคุณแพนเค้กเนี่ยห้ามหมวดหมีพูดถึงเรื่องแต่งงานเด็ดขาดต้องไปถามคุณแพนเค้ก
โอ้โห insight ขนาดนั้นเลยนะคะ ก็ไม่มีนะคะเราก็ตอบเท่าที่เราตอบได้ค่ะ
ค่ะเราได้มีการพูดคุยเรื่องแต่งงานกันบ้างไหม
เราก็ยังทำตัวทุกอย่างตามปกติค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ happy กับความรักดีใช่ไหมคะ
เราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ได้ดีที่สุดละค่ะในทุกๆวัน
คุณแม่มีเร่งมีอะไรไหมคะแพนคะ
โอ้ไม่เลยค่ะคุณแม่ก็ เรียกว่าทำทุกอย่างตามปกติดีกว่าค่ะ
หนึ่งเขามีข่าวมาว่าทางช่อง7เนี่ยเขามีคำสั่งสายฟ้าแลบเลยห้ามเรารับงานอีเวนต์จริงหรือเปล่าคะแพนคะ
ค่ะ ไม่มีนะคะก็แพนก็ยังทำงานของตัวเองตามปกติเหมือนเดิมค่ะ
เขาไม่มีคำสั่งอะไรอย่างนี้ออกมาเลยใช่ไหม
จริงๆแพนไม่ทราบนะคะแต่ว่าเท่าที่ทราบเท่าที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ
แล้วเขามีทางผู้ใหญ่ได้มีการ เรียกให้เราขึ้นไปคุยหรือว่าเรียกดาราคนอื่นขึ้นไปคุยบ้างไหมคะแพน
ไม่มีค่ะ
แต่มันก็มีข่าวเมาส์แรงนิดนึงว่าแพนเค้กแบบว่าตกอับถึงขนาดต้องรับงานอีเวนต์ตลอดเลยเหรอทำไมแบบไม่มารับละครบ้างอะไรอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้างคะ
เฉยๆนะคะเขาให้โอกาสแพนได้ไปร่วมด้วยซึ่งแพนว่าเราก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะแต่ว่าในส่วนของละครนั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานหลักของเราอยู่แล้วค่ะ
นะ อ่ะช่วงหน้า
จะตกอับได้ยังไงล่ะปะโท
โอ้ยเอานะ
เอาละช่วงหน้าค่ะ
เป็นดาราเขานึงเขาก็เล่นข่าวกันไป ช่วงหน้าครับมีสลัดผัก
รอยไทยไอเดีย
ค็อกเทลกุ้งรออยู่โดยเชฟตัวเล็กซิกแพค
สาวนุกสุธิดานะคะเจอกันช่วงหน้าค่ะ
นุกสุธิดา
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ พบกับนุกและก็รอยไทยไอเดียนะคะสำหรับวันนี้ภารกิจก็คืออาหารสำหรับปาร์ตี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมนูที่นุกเลือกก็คือสลัดค็อกเทลกุ้งค่ะ ส่วนผสมอยู่ตรงหน้าแล้วล่ะค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มายองเนสค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ เติมลงไปค่ะ แค่1ช้อนก็พอนะคะ เติมน้ำเลมอนเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เพิ่มความจัดจ้านนิดนึงนะคะ ด้วยทาบาสโกค่ะ เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ อันนี้เป็นสมุนไพรไทยด้วยนะคะ รอยไทยต้มยำน้ำข้นค่ะ ใส่ไปนิดนึงนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หาผักที่คุณชื่นชอบนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเก๋ๆ จานเก๋ๆนะคะ หรือว่าแก้วเก๋ๆก็ได้นะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำสลัดลงไปนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ สลัดค็อกเทลกุ้งค่ะ แตนแตนเสร็จแล้วนะคะ และนี่ก็คืออาหารสำหรับปาร์ตี้นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ สลัดค็อกเทลกุ้งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปาร์ตี้สำหรับสาวๆที่รักในเรื่องของการดูแลรูปร่างและสุขภาพค่ะ อร่อยได้ง่ายๆกับรอยไทยค่ะ
อำพลฟูด
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับมิสลิลลี่ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยครับผม
ขอบคุณมากนะคะแล้วก็
ขอบคุณพิธีกรจาก Forever 21 ด้วยครับ บอยมิลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สุขสันต์วันแม่ครับ สวัสดีครับ
Oh, oh, oh. I'm not the kind of girl to get messed up with you. Hello. Oh, oh, oh. I might let you try to convince me to. Hello. Oh, oh, oh. Oh, it's alright, I'm getting busy, just enjoy the party. It's okay with me if you don't have that much to say. Hey, kinda like this game, but there's something.